ยุคนี้ถ้าคนจำเราได้เราทำยอดขายได้ ต้องปักหมุดนี้ก่อน แล้วใครที่เริ่มทำแบรนด์แล้ว แล้วรู้สึกว่ามันไม่ไปถึงไหน รู้สึกว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ รู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวตนฉัน ลองมาทำเวิร์กช็อปนี้ดู ปักหมุดหัวใจให้เป็นผู้นำให้โลกได้จดจำแบรนด์ของเรา มันไม่ใช่เวิร์กช็อปในการทำการตลาดนะ ไม่ใช่เวิร์กช็อปที่ลูกค้าคือใคร จุดแข็งของเราคืออยู่จุดไหน จุดอ่อนของเราจุดไหน ไม่ใช่เวิร์กช็อปนั้น เวิร์กช็อปของบ๊อบบี้คือเวิร์กช็อปที่ดึงตัวตนดึงจากจิตวิญญาณออกมาเลย เป็นเวิร์กช็อปของหัวใจ ให้เราชัดว่าเรามาทำเพื่ออะไร เรามาทำเพื่อใคร ผู้นำที่มาทำแบรนด์ได้ทรงพลังไม่ใช่แค่ ผู้นำที่มาหาแค่ยอดไลค์มาหาแค่ยอดวิว มันไม่ใช่ พาตัวเองและพาคนอื่นไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่ที่มากกว่านั้น นี่แหละค่ะ คือภารกิจชีวิตของพวกเราแล้วเราจะมาหาจุดปักหมุดภารกิจชีวิตในการทำแบรนด์เรา
ถ้าใครที่ยังไม่รู้จะปักหมุดตรงไหน ให้เริ่มจากคอร์สนี้ค่ะ คอร์สผู้นำทำแบรนด์จะพาคุณปักหมุด จะพาคุณสร้างอิทธิพล พาคุณสร้าง Impact และจะพาคุณสร้างระบบด้วยการเรียนรู้จิตวิญญาณผ่านการทำ branding แบบสบายๆ ง่าย ๆ มันง่ายกว่าการตั้งเป้าหมาย มันคือการตั้งจิต เพราะฉะนั้นคุณจะตั้งจิตยังไง ให้ไปเจอกันในคอร์สผู้นำทำแบรนด์ค่ะ